น้องๆที่มาถามอะว่า killer ตัวไหนควรเริ่มต้นดีเล่นง่าย Wind Walk เนี่ยเล่นง่ายสุดแหละทุกคนเอาง่ายๆคือหลักง่ายๆเลยนะ killer ทุกตัวมีเสียงหัวใจเวลาเราเดินไปหา sur sur เขาสามารถแอบได้อะไรได้แล้วกว่าจะได้ตีคือก็เขาก็จุกได้อะไรได้ถูกไหมส่วน Wind Walk เนี่ยมันไม่มีเสียงหัวใจในเมื่อคุณเดินเดินไปหา sur คนนึงเนี่ยที่นั่งปั่นอยู่นั่งทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่โดยที่เราไม่มีเสียงหัวใจอ่ะเราอาจจะได้ตีฟรีหนึ่งครั้งเข้าใจปะ Wind Walk มันเลยเล่นง่ายแค่กดคลิกขวาเข้าคลิกขวาออกจาก phase แล้วก็กดคลิกซ้ายตีแค่นั้นเองโดยที่ไม่ต้องไม่ใช่ trapper ไม่ต้องวาง trap The Bite ก็ต้องชิ่ง The Nurse ก็ต้อง blink ใคร blink ไม่เป็นก็นี่อีกโดนรีบเล่นก่อนโดนโดนมันมันมัน เดี๋ยวมันจะโดน nerf แล้วโดนอ่ะเนี่ยใกล้แล้วนะครับแต่ส่วนถามว่าตัวอะไรที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มเล่นสำหรับ killer ผมเอาให้ Wind Walk เลยยก Wind Walk เป็นอันดับหนึ่งเลยในการที่ที่ที่สมควรควรเล่นแล้วมันเก่งอีกอย่างนึงคือมันเล่นได้ทุกด่านมันเล่นได้ทุกอย่างทุกด่านด้วย โดยที่แบบไม่มีด่านเกี่ยงว่า Wind Walk จะเล่นด่านนี้ไม่ได้ส่วนมากมันจะได้ฟรีครับเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าตีฟรีป่ะโดยที่เราไม่ต้องไปไล่ sur เอาแผลแรกแล้วโดนเขาจุก Wind Walk เนี่ยมันจะได้ตีฟรีแทบทุกทิศแหละเวลา sur นั่งปั่นแล้วโดยที่เราเดินเราเดินเข้าไปแล้วเขาแบบว่า ไม่รู้ว่ามาเพราะมันไม่มีเสียงหัวใจเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าว่าว่ามันว่าว่าว่าสมควรเล่นเริ่มตัวเป็นตัวเริ่มต้นยังไงในการหัดเล่น killer The Bite มันก็ต้องชิ่งนะเดินก็ต้อง blink โอนี้เวลา ulti ก็ต้องเลี้ยวโอ้หลายอย่าง skill demo ก็ต้อง skill ต้องนู่นนี่หลายอย่างแต่ถามว่าตัวไหนที่เล่นแล้วแบบหัดเล่นแล้วดีที่สุดนะสำหรับผมว่า Wind Walk เพราะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่ามันฟรียังไง การเล่นมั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 นเหมือนกันเวลาเล่นนะถ้าจะเล่นแบบไหนอะทุกคนเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ที่น่าเล่นสุดๆแล้วครับ สำหรับมือใหม่ นี่หัวหมูแล้วขั้นหนึ่ง perk เราไม่เต็มนะ เนี่ยถ้าเป็นตัวอื่นเดินมาเสียงหัวใจปุ๊บ sur แม่งก็แอบแล้วหาไม่เจอแล้วเข้าใจปะแต่กลับกันเป็น Wind Walk ซึ่งเดินมากูไม่มีเสียงหัวใจอ่ะ เข้าใจปะโอกาสที่จะเจอ แล้วได้ตีฟรีอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะเชื่อยังเนี่ย เนี่ย
เขาไม่คุย
เนี่ยเชื่อยังเนี่ยเชื่อยัง เนี่ยครับเห็นปะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะเขาเขาแอบก็จบแล้วจริงปะเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเราเห็นเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราเห็นเลยหนึ่งคนเนี่ยยืนอัดไม้ไปเลยเนี่ยมันพับไม่ได้ครับแบบเนี้ยยืนอัดไม้เนี่ยอ้าวเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ยเก็บแล้วสองเนี่ยสองคนเนี้ยยังไม่ได้ไม่กล้าปั่นไฟแล้วครับ ไม่กล้าปั่นไฟแล้วถ้าปั่นก็ต้องมีที่ safe เช่นบ้านฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเนี่ย เนี่ย เนี่ยฟรีปะ เนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฟรีไหม เนี่ยฟรีปะ เห็นปะเนี่ยมันเป็นตัวที่เริ่มเล่นได้ดีตัวหนึ่ง Wind Walk ถ้าจะเริ่มเล่น killer ผมแนะนำเป็น Wind Walk ง่ายสุดแหละ เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเห็นปะฮิวก็ไม่เสร็จ
เออ เอาเนี่ยเขาไปเร็ว
เห็นปะเนี่ยกว่าจะกว่าจะฮิวกันเสร็จเนี่ยโดนแล้วเนี่ยเจ็บ เนี่ยเจ็บหมด
มา
นะ
พอไปละ
ไม่กล้าปั่นแล้วตอนเนี้ยต้องไป
ปีนึงดีกว่า
re เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเข้า
มึง ปีไปเถอะไอ้เหี้ย
phase แล้วก็ไปให้ทุกคนดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไป regroup แล้วเขาจะไม่ค่อยกล้าปั่นแล้วเราเชื่อลองดูนะ
ไอ้เหี้ยมึงคนเดียวก็ได้ ไอ้
เขาจะยังไม่ปั่น
ตายไปไอ้เหี้ยมึงมึงจะจบชีวิตตัวเองด้วยผู้หญิงไอ้สัตว์
เขาจะไงก็ regroup ก่อนมาเล่นยากถ้าเจ็บ ไอ้แว่นไม่กรุ๊ป นะไอ้ลงบินเนี่ยกรุ๊ปแล้วเห็นปะเห็นปะเห็นปะสองคนเนี่ยกรุ๊ปแล้ว เขากรุ๊ปแล้วเห็นไหม
ใครทักเฟซกูมา
เห็นปะเนี่ยเขากรุ๊ปแล้วเห็นปะ ถ้าไม่กรุ๊ปคือเขาไม่กล้าปั่นนะทุกคนเนี่ยได้ฟรีแล้วเนี่ย เนี่ยได้ฟรีแล้วเนี่ย เนี่ยได้ฟรีอีกแล้วตัวที่มันตัวที่ไม่มีเสียงหัวใจอ่ะเข้าใจปะ มันตัวไม่มีเสียงหัวใจอ่ะยังไงเดินไปก็ได้ฟรีมันเป็นตัวที่น่าเริ่มเล่นที่สุดแล้วครับ Wind Walk อ่ะ เนี่ยบล็อกหน้าต่างเลยโดดไม่ได้ครับ ไม้ไปแล้ว เนี่ยดูดิ เป็นไงเจ็บแล้วเห็นปะ
รอไปก่อนนะ
เนี่ยฟรีไหมเนี่ยนั่งปั่นยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเรามาจริงไหม เห็นไหม เห็นไหม ง่ายสุดแล้วครับ มือใหม่อ่ะคนที่อยากเล่น killer แล้วเป็นมือใหม่ที่บอกว่าเล่นตัวไหนดีมือใหม่เริ่มต้นเนี่ยครับ Wind Walk ดีที่สุดแล้ว เข้าเข้าใจอย่างว่าว่ามันดียังไงเห็นปะ เนี่ยยืนบล็อกไม้เนี่ยก็ไม่ได้พับแล้วเนี่ยเนี่ยยังไงก็ล้มเนี่ย
อ่า
เนี่ย ยังไงก็ล้ม ขนาดเราเล่นเวลาเรากดยิ่งกดโซโล่นะถ้าเราเจ็บทีนึงนะเราเจอ Wind Walk นะโอ้โหโอกาสที่จะล้มแม่งสูงมาก ผมบอกเลย ถ้าเราเจ็บเนี่ยมันยังจะ regroup heal กันอยู่เลย เนี่ย เนี่ย มันยัง regroup heal กันอยู่เลยเนี่ยเห็นปะ มันไม่ช่วย ดูดิ มันได้ฮิตฟรีอ่ะ แล้วมันวิ่งเร็วใน phase ใช่แล้วยิ่งมี add-on มันยิ่งไวเข้าไปอีกใน phase อ่ะคนที่เริ่มเริ่มที่อยากจะเล่น
แต่
killer อ่ะเป็นตัวที่น่าเล่นสุดๆแล้วครับ มันเป็นตัวที่น่าเล่นสุดแล้วมันได้ฮิตฟรีอ่ะเออเห็นไหมล่ะ เนี่ยยังมาฮิวกันอยู่เลยเนี่ย
อ้าว
แต่ถ้าเราเจอตี้เป็นๆมันก็เหนื่อยหน่อยแต่ถามว่าถ้าเราเผาไม้ได้แล้วอะ late game นะสบาย เข้าใจยังว่าทำไมมันถึงมันมันถึงเล่นง่าย Wind Walk อะถ้าคิดจะเริ่มเล่นนะ ถ้าคิดจะเริ่มเล่น killer Wind Walk เนี่ยคือที่สุดแล้วครับ เล่นง่ายแล้วเก่ง ไม่ต้องมี skill การใช้ที่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่และหนึ่งหนึ่งทัวร์นาเมนต์ผมที่ผมกำลังจะจัดขึ้น killer คือ Wind Walk ด้วยครับ
อันนี้ขัดตัวก่อน
เนี่ย เข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงเชียร์ว่าผู้เล่นใหม่ที่อยากเริ่มต้นเริ่มต้นเล่น killer อะทำไมถึงเชียร์
ไอ้เหี้ยเนี่ยหนักไอ้เหี้ยเนี่ยนี่เหี้ยนี่หนักไอ้เหี้ยนี่หนัก
Wind Walk เข้าใจหรือยังหนึ่งมันจะได้ตีฟรีโดยที่เราไม่ต้องอ่าสมมติว่าเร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 าไม่ได้ Wind Walk ใช่ป่ะเนี่ยเสียงหัวใจมาปุ๊บเซอร์มาถึงบ้านฟ้าเนี่ยมันก็ลุกหนีเราไปแล้วเราโดนจุกแล้วถูกป่ะกลับกันถ้าเราเป็น Wind Walk เรา fade เข้ามาไม่มีเสียงหัวใจเรามายืนดักเขาทางหนึ่งออก fade และตีเขาเราได้ฮิตฟรีหนึ่ง
โดนพ่อ Skibidi แน่ บิดไงไอ้เหี้ย
โดยที่ไม่ต้องไปเดินวิ่งไล่ให้เหนื่อย มันเป็นตัวที่เล่นง่ายสุดๆแล้วครับ Wind Walk อะมือใหม่ที่อยากจะเล่น killer ผมแนะนำเลยตัว Wind Walk
โดนพ่อ Skibidi แน่
Wind Walk เนี่ย ผมแนะนำเลย ลองดูครับทุกคนต้องลองว่ามันง่ายจริงไหมตัวอื่นยังมี skill เวสเกอร์เดโม
ผมเอาแน่พี่ผมเอาแน่
Nurse พุ่งนู่นนี่นั่นมี skill หมดเอาไว้ถ้าเราเก่งเมื่อไหร่เรารู้จังหวะการเล่นของ killer เมื่อไหร่แล้วเราก็ไปฝึกตัวอื่นถ้าเริ่มเล่นจริงๆ Wind Walk เนี่ยน่าเล่นสุดๆแล้วครับง่ายและได้ฮิตฟรีและเก่งด้วยแค่นั้น
ไอ้เมย์
ง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมาก ไม่ซ้ายก็ขวาล่างอะบ้านฟ้าไม่น่ามี
อะไรก่อน
เชื่อยังทุกคน เชื่อยังว่ามันฟรีอ่ะ เชื่อยังว่าโดนฟรีเชื่อหรือยังครับ
ไอ้ไอ้
เชื่อหรือยังว่าโดนฟรี เนี่ยปล่อยมันไปเลยก็ได้เนี่ย ยังไงก็ต้องวิ่งหาเพื่อนครับ
จะเล่นใช่ป่ะ อย่ามึงอย่าลืมตัวฮากูตามไอเบียร์
อันเนี้ยเนี่ยมีคนปั่นเนี่ยอันเนี้ยมีคนปั่นเนี่ยอ่ะ เนี่ยยืนอัดเลยเนี่ยอ่ะเนี่ย
ไอ้ที่มันมันมัน
ไปไหนไม่ได้ฟรี
มันได้เรื่องของในตู้อะไรวะ
เชื่อยังครับมันฟรีมันฟรีจริงๆ
อ๋อ
Wind Walk เนี่ย
ด่าไอ้อ้วนเบียร์กูมา เฮ้
เนี่ยดูดิ
ผมอยู่กับ ใจ
เชื่อยังว่ามันฟรีครับ
มาดิ รู้ว่าคนที่ ยอมคือคนตาย
เนี่ย อยู่ในเฟสแล้วเดินเร็วเนี่ย เนี่ย ถ้าเจอที่สิก็หนักแล้วก็เน้นตีป่วนไงเนี่ย ตีป่วนแล้วทำอะไรได้อ่ะเนี่ย อ่ะช่วยคนนึงเจ็บคนนึงวิ่งไปเมื่อกี้ เรามาดูได้มีใครปั่นไหม อ่ะตรงนี้มีคนปั่นเนี่ยอ่ะ เนี่ยฟรีทีนึงวะเนี่ย เนี่ยฟรีไหมทีนึง
เราคิดว่าห้านาที
เนี่ย ยิ่งเจ็บหมดอย่างเงี้ยยิ่งไม่ทำอะไรครับทุบกันก่อนฮิวกันก่อน ไป เนี่ย ฟรีไหม เล่นง่ายไหม เข้าวอล์กออกวอล์กเดินไล่เดินไล่ตีป่วนตีป่วนตีป่วนไปเรื่อยอย่างเงี้ย จีไม่ได้อะเด
ฮะ
มันจีไม่ได้อะเดไอ้สัสมันจีไม่ได้อะเด มันจีไม่ได้อะเด มันจีไม่ได้อะเด ยังครับทุกคน มันเล่นง่ายเห็นหรือยัง ถ้าเราเก่งขึ้นนะ
หลุดไอ้เหี้ยเนี่ยหลุดหลุดหลุด
ให้มันช่วยเลย สองคน กลับไปเฟิงน่าจะล้มแทน มันจีไม่ได้แล้วครับมันปรับมานานแล้ววินวอล์กอะ แล้วกลับมาตีเฟิงล้มเลยเนี่ย กับเฟิร์คืนคิง
ไอ้เหี้ยมีคำพูดไอ้เหี้ย
ใครเป็นคนช่วย ทำให้เจ็บ
ใช่
วิไลว่ะ อืม
กูอะไรกูอะไรมึง
อ่ะกูเข้าเฟสเดินไวอ่ะดิเนี่ยดูดิ
กูอะไรมึง ไอ้เหี้ย
ทุกคนอ่ะ อ่ะกูบล็อก
ไอ้ควายไอ้ควาย
อืมเป็นไงทุกคน เป็นไง
ไอ้เหี้ยจริงเหรอมันเจอเลยเหรอมันเจอเลยเหรอ
ออกเฟสออกมาเดินหา เห็นปะ เขายังไม่ค่อยกล้าปั่นหรอกเขาก็มาฮิวกันให้เสร็จก่อนว่าเจอวินวอล์กตัวไม่มีเสียงหัวใจ
กระจอกไอ้เหี้ย
มันจะโดนตีฟรี ตี
แม่น แม่น โคตรแม่นเลยไอ้เหี้ย
ทางเลย
โคตรแม่นนะ โอ้
ไปเดินออก ไอ้เจ๊กช่วยแล้ว
โอ้ยควาย
อ่ะไอ้เจ๊กโดนโมลีแล้ว ไอ้เจ๊กโดนแล้วแค่นั้นแหละมาไอ้เจ๊ก
ไอ้ควายควาย
อ่ะเอาดิ
ควายมาดิเข้ามาดิมาเข้ามาดิมาเข้ามาดิ เอาไปดิ
โดนก่อนนะดิเจ๊ก เพื่อนมึงพังช้าไป
เออ
เมื่อกี้เราเห็นมันวิ่งขวาออกมานี่ใช่ป่ะ อ่ะ ย่อ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเรามา เราตีนี่ก่อนให้ให้เจ็บไปก่อน
ไอ้นี่อะไรนี่อะไร
อ่ะ
ไอ้เด็ก
เนี่ยพอเราตีปวดแล้วคราวนี้เจ็บหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าปั่นไฟแล้วครับเนี่ย เห็นไหม ดักหน้า เนี่ยเห็นอีกคนมาดีหาเลย
ไปไป ไป
เนี่ยมันหาคนง่ายเห็นปะ แล้วมันเดินไวด้วย add-on เห็นปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เห็นดูดิไปไหนอะ
ยตายด้วยสิ ควาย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 เฮ้ย อ่า
ไอ้เฟิงเหลือคนเดียวทำไงอะ เมื่อกี้มันพังโทเทมเราบ้านฟ้าใช่ปะ
เฮีย
self-care เจอแล้วเนี่ยเห็นปะ
เฮีย เอ้า
เนี่ยทุกคนมันง่ายไหม เนี่ยเจอตัวแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยก็ไม่เอาด่านนี้
แล้วเดินไวด้วยกูบล็อก
เฮีย
กูบล็อก
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยผีมันกูมาละมึงจะกูมาแล้ว
จะไปไหนอะ ไปไหนเนี่ยไปไหนได้ครับเดินอ้อมมาดักหน้าเลยแหละไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยกล้องไม่จะเสกแน่กูพูดเลยถ้ามันเสก
ไปไหนไม่ได้แล้ว คือไวอะเลย
อันนี้หมดเหรอ
ง่ายไหมครับ wind walk แค่นี้ โคตรง่ายเลย wind walk อ่ะเนี่ยนี่ขวาก็ fade ความง่ายของตัว wind walk ตัวครับ ง่ายสุดๆแล้ว เป็นตัวหนึ่งตัวที่ ผู้เล่นใหม่ ที่แนะนำให้เล่นครับ อันนี้ผู้เล่นใหม่เริ่มต้นเลยนะแนะนำให้เล่นเลย บอก
อ่า แม่นเปล่ากูแม่นเปล่ากูแม่นเปล่า
ใช่มันมี add-on ที่กระทืบไวอยู่นะครับตอนออกตอนตอนตอนเข้าไปใน
โคตรแม่นเลยกล้องโคตรแม่นเลยกูโคตรแม่นเลย
phase อะไรพวกเนี้ย ง่ายๆ wind walk ไป เล่นหัดเล่นกัน อันนี้อาจจะเจอ
โคตรแม่นเลยโคตรแม่นเลย
ไม่ค่อยตึงก็จริงครับ
โคตรแม่นเลย
แต่มันเป็นตัวที่
โคตรแม่นเลยโคตรแม่นเลย
อันนี้ผมจะสื่อคือหมายถึงว่ามันเป็นตัวที่เริ่มเล่น
กูวิ่ง วิ่ง
เริ่มเล่น killer ได้ดีที่สุดสำหรับผมนะ wind walk เล่นง่ายไม่ซับซ้อนไม่ต้อง skill นู่นนี่นั่น
กูฆ่าหมีได้ด้วยกูจะเพิ่มกูฆ่าหมีได้ด้วยกูจะเพิ่ม
เข้า phase ออก
เอ้ย
phase เข้า phase เสียงเสียงหัวใจไม่มีเดินหาเซอร์ ออก phase ตีฟรีปึ้งปังนะง่ายไหมเอออย่างอื่นมันต้องมี skill เวสเกอร์ต้องพุ่ง Demo ต้องพุ่ง Nurse ต้อง blink เดอะเดอะไบต้องพุ่งพุ่ง
ว้า
อันนั้นให้เก่งก่อนแล้วค่อยไปเล่นเอานี้แบบ
มอง
แบบว่าเปิดตำรา
มอง
killer ด้วย wind walk แค่นั้นพอ
มุมมองซ้าย